ทีนี้บทนี้นะครับก็จะกระชากอารมณ์อีกนิดหนึ่งนะฮะเราจะพูดกันถึงในเรื่องของการกัดกร่อนนะครับหรือว่าเรียกว่า corrosion นะครับ ทีนี้ในการศึกษาเรื่องของ corrosion เนี่ยนะครับเราจริงๆแล้วเรามีวัสดุหลายประเภทอย่างเช่นโลหะเราก็รู้อยู่แล้วว่าโลหะมัน ขึ้นสนิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันแบบหมองอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกโพลิเมอร์นะฮะเป็นพวกพลาสติกพวกอะไรอย่างงี้หรือพวกยางพวกนี้มันจะคล้ายๆว่ามันจะเสื่อมสภาพนะมันจะเปราะมันจะกรอบมันจะสีมันจะซีดลงเหมือนแบบนึกถึงถุงพลาสติกเนาะที่มันจะแบบเปราะกรอบๆได้เวลามันโดนแสงแดดอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเกิดเป็นพวกเซรามิกเนี่ยนะฮะก็อาจจะเกิดอาการที่ว่ามันมีการแตกมีอะไรอย่างนี้ได้นะครับเพราะนั้น อารมณ์ของมันก็คือจริงๆแล้วมันมีหลายกลไกในการเกิดการผุกร่อนแต่ว่าวิชานี้นะครับเราจะโฟกัสที่โลหะมากที่สุดนะเพราะนั้นเราก็จะเอ็นเอียงนะฮะ bias ไปทางการศึกษากลไกของโลหะซะมากที่สุดนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงเฉพาะโลหะเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วกลไกของการสึกกร่อนของโลหะเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ในเรื่องของสมการนะครับเป็นสมการที่มันมีการแลกเปลี่ยนประจุกันนะของพวกอะตอมต่างๆนะหรือว่าแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนกันนะครับหรือถ้าเกิดเราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของไฟฟ้าเคมีปฏิกิริยาเหล่านี้มันชื่อว่า redox reaction นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือหัวใจของการผุกร่อนโดยเฉพาะที่เป็นโลหะเลยนะครับเพราะนั้นเราก็ลองเรียนเรื่อง redox กันนะครับอันนี้ก็ตรงนี้จะคล้ายๆเคมีก่อนยังไม่ใช่วัสดุมากนะครับ ผมจะบอกว่า redox นะครับ reaction นะอันนี้มันเป็นปฏิกิริยาแล้วนะครับนะ มันจะเท่ากับนะครับเรา redox มันมาจากคำว่า oxidation แล้วก็ reduction เนอะนะครับก็คือเอา reduction ก่อนนะเนอะ reduction นะครับ reaction บวกด้วยนะครับจริงๆอันนี้เกะกะเนอะนะฮะออกไปก่อนนะครับ oxidation reaction นะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อเป็นการสรุปไปเลยแล้วกันนะในคอนเซปต์ของว่าอะไรมันคืออะไรเนี่ยผมขออนุญาตเขียนเป็นตารางให้ดีกว่านะครับนะขอตารางที่มี3คอลัมน์เบาๆนะครับตารางเบาๆนะครับเวลาพูดเบาๆทีไรก็ไม่เคยเบาสักทีนะฮะตารางไม่ยาวตลอดนะครับไม่เป็นไรนะครับ ตามนี้นะฮะน่าจะพอ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็นะครับผมจะ คล้ายๆว่าเขียนเปรียบเทียบกันนะว่ามันมี สิ่งที่เรียกว่า oxidation แล้วกันเนาะ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า reduction โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเขียนในแต่ละประเด็นแล้วเขียนว่าประเด็นแล้วกันเนาะนะประเด็นก็ได้ โอเคนะครับอย่างแรกก็คือ เกิดอะไรนะครับเกิดอะไรขึ้นมาในสมการเหล่านี้ใน reaction เหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น reaction ที่เป็น oxidation นะครับเราจะบอกว่ามันมีการเสีย อิเล็กตรอน นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสมการที่มันเป็น reduction reaction นะครับ เราจะบอกว่ามันเกิดการ ได้อิเล็กตรอนออกมา โอเคนะครับ ก็คือพูดง่ายคือมันมีอะตอมที่ได้อิเล็กตรอนกับอะตอมที่เสียอิเล็กตรอนนะฮะก็คือก็จะเป็นชื่อสมการ oxidation สมการที่เป็น reduction นะครับ ทีนี้มันก็จะมีในเชิงที่ว่าถ้าเกิดมันมีการสูญเสียหรือการได้อิเล็กตรอนเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่า oxidation number นะฮะ oxidation number ก็คือเหมือนมันเป็นเลขที่มันผูกเข้ากับตัวของธาตุเนอะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้บอกว่าตกลงมันเป็นประจุมันมีความนะฮะเขาเรียกว่ามันมีอิเล็กตรอนครบหรือไม่ครบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดตัวที่มันได้อิเล็กตรอนเสียอิเล็กตรอนเนอะนะฮะมันสูญเสียประจุลบไปเนี่ยเลข oxidation ของมันจะเพิ่มนะครับก็คือมันจะกลายเป็นประจุบวกนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะบอกว่ามันเพิ่มนะครับ แล้วก็เลข oxidation number ของอะตอมที่เกี่ยวข้องในสมการ reduction เนี่ยก็จะถือว่ามันลด เพราะว่ามันได้ประจุลบเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับในเขาเรียกว่าถ้าเกิดเรามุมมองว่าสมการ oxidation ใช่ไหมครับ เราจะบอกว่าเกิดหมายถึงว่าอะตอมที่มันเกี่ยวข้องในสมการเนี้ยนะครับถูกทำอะไรนะฮะถูกทำอะไรเขาบอกว่าอะตอมในเนี้ยนะฮะจะถูก oxidize นะครับ ซึ่งชื่อก็ตรงไปตรงมาเนอะนะครับในสมการ oxidation อะตอมเนี่ยถูก oxidize แปลว่าถูกแย่งอิเล็กตรอนออกไปนะครับจริงๆ อันนี้เป็นประวัตินิดนึงก็คือว่าทำไมมันเรียกว่า oxidize นะเพราะว่ามันเหมือนคำว่าออกซิเจนไหมนะครับ ที่มันเรียกว่าถูก oxidize เนี่ยก็เพราะว่าเขาบอกว่าออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวที่ชอบแย่งอิเล็กตรอนของธาตุอื่นจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นชื่อว่าอ๋อจริงๆแล้วถ้าเกิดมันจะถูกแย่งอิเล็กตรอนเนี่ยส่วนมากก็คือถูกแย่งด้วยออกซิเจนก็เลยเรียกว่า oxidize นะครับแต่ว่าในปัจจุบันไม่จำเป็นเนาะนะครับคุณถูก oxidize ด้วยตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าคล้ายๆว่าในประวัติการมาจากการศึกษาคือออกซิเจนคือตัวที่ชอบไปแย่งอิเล็กตรอนชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยถูก oxidize กันนะครับ ทีนี้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นสมการ reduction เนี่ยนะครับจะถูก reduce นะฮะ ถูก reduce แปลว่าได้อิเล็กตรอนนะฮะถูกลดค่า oxidation number แปลว่าได้อิเล็กตรอนมานะครับเพราะนั้นตามนี้นะครับแล้วก็อะตอมแต่ว่าถ้าเกิดเรามองถึงการกระทำเนะอะตอมเป็นอะไรนะครับเป็นผู้กระทำเนะเขาจะเรียกว่าเป็นตัว reduce นะชื่อมันจะงงๆตัวนี้นิดนึงคือมันจะสับกันว่า ถ้าเกิดอะตอมคุณถูก oxidize อะตอมคุณเนี่ยนะครับเป็นตัว reduce นะครับมันจะตรงข้ามกันหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า reducing agent นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น สมการ reduction เนอะนะครับไออะตอมที่มันถูก reduce เนี่ยมันจะตรงข้ามกันมันจะเป็นตัว oxidize นะครับ โอเคนะฮะซึ่งผมแล้วแต่ละกันในความคิดผมชอบบอกว่าถูกดีกว่านะถูก oxidize มันไม่งงดีเพราะว่าชื่อมันอันเดียวกับตัวชื่อของสมการเนาะแต่ว่าถ้าคุณจะเป็นตัวเนี่ยนะฮะมันก็จะ ก็ต้องสับกันนิดนึง oxidizing agent นะฮะอันนี้ผมก็เคยเจอในเคมีผมจำได้นะครับว่ามันจะตรงข้ามกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของเขาเรียกว่าบริเวณที่เกิดเนาะนะฮะบริเวณที่เกิดปฏิกิริยาเหล่านี้นะครับก็คือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญแล้วเพราะว่าบริเวณที่เกิดออกซิเดชันเนี่ยเราจะเรียกว่าแอโนด นะครับเราอาจจะเคยได้ยินเนอะแอโนดกับคำว่าแคโทดถูกไหมฮะแคโทดก็จะเป็นบริเวณที่ เกิดนะครับปฏิกิริยา reduction นะครับมันจะเริ่มเข้าใกล้ในเรื่องของการผุกร่อนแล้วเพราะว่าการผุกร่อนเนี่ยก็แปลว่าคุณจะมีโลหะที่มันเป็นแอโนดกับแคโทดนี่แหละนะครับตัวหนึ่งเสียตัวหนึ่งได้ไอตัวที่มันเสียอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะถูกกัดกร่อนออกไปนะครับ ทีนี้ลองดูนะครับลองดูตัวอย่าง example นะครับของสมการที่เป็น oxidation กับ reduction บ้างนะครับ ก็คือเอาตัวคลาสสิกเลยแล้วกันนะก็คือการจุ่มโลหะเข้าไปในกรดนะครับเพราะฉะนั้นการจุ่มโลหะเข้าไปในกรดเนี่ยนะถ้าโลหะของเรามันแพ้กรดเนี่ยมันก็จะบอกว่าซิงค์อย่างเช่นเอาซิงค์เนี่ยจุ่มไปในโลหะเนะสมการ oxidation ก็จะกลายเป็นซิงค์2บวกนะฮะบวกด้วย2อิเล็กตรอนอย่างเงี้ยนะครับมันเสียอิเล็กตรอนไปนะครับ แล้วนะครับในส่วนของกรดเนี่ยก็คือถูกถามว่าถูกใครแย่งไฮโดรเจน ถูกใครแย่งออกซิเจนไปนะครับ ถูกใครแย่งอิเล็กตรอนไปนะครับก็นะครับคุณไฮโดรเจนเนี่ยเอาไปรับประทานหรือจะพูดว่าเอาไปแดกก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะไฮโดรเจนเอาออกซิเจนไปแดกเรียบร้อยนะครับกลายเป็นก๊าซขึ้นมานะอันนี้คือแก๊สนะเพราะนั้นอันนี้ก็คือรูปอันนี้นี่เองผมก็พยายามที่จะเอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเขียนถึงตรงไหนแต่ว่าอันนี้คือไอเดียว่าถ้าเกิดคุณเอาสังกะสีนะจุ่มลงไป ในกรดเนี่ยนะครับก็คือสังกะสีเนี่ยมันจะแพ้กรดแพ้จริงๆมันจะพูดว่าแพ้กรดไหมแพ้ไฮโดรเจนนะครับมันก็จะถูกแย่ง อิเล็กตรอนไปละกันเนาะนะครับแต่ต้องพูดให้ถูกด้วยนะเป็นไฮโดรเจนไอออนด้วยนะฮะจะได้แบบถูกต้องนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามองในประเด็นของการสึกกร่อนก็คือ corrosion นะฮะบริเวณที่เกิดแอโนดเนี่ยจะสึกกร่อนโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวใจของการพิจารณาว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะเกิดการผุกร่อนในโลหะไหมเนี่ยเราจะดูว่าตกลงแล้วเนี่ยอะไรมันคือแอโนดอะไรมันคือแคโทดนะครับถ้าเกิดเราบอกว่ามันเป็นแอโนดหรือว่ามันเกิด oxidation reduction oxidation reaction เนี่ยนะฮะก็จะสึกกร่อนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทางด้านขวาเนี่ยจะบอกว่าไม่สึกกร่อน เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะต้องการให้โลหะของเราไม่สึกกร่อนเนี่ยมันควรที่จะทำตัวเป็นแคโทดหรือว่ามันควรที่จะได้อิเล็กตรอนมากกว่าเสียอิเล็กตรอน นะครับประมาณนี้ โอเคนะฮะก็หน้าตาประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะคุ้นตาอยู่เนาะนะครับเพราะว่า ผมจำได้ผมเคยเรียนนะครับแต่ว่ามันอาจจะลืมๆไปบ้างก็ได้แล้วแต่นะไม่รู้ว่าเรียนตอนมไหนนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับเวลานะฮะเวลามันเกิดอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าเราเอาโลหะเนี่ยไปจุ่มลงไปใน กรดเนี่ยนะครับมันเกิดปฏิกิริยา2อันก็จริงนะฮะแต่ว่าผมแค่อยากจะบอกว่ามันเกิดในบริเวณแบบ คือพูดง่ายคือมันเกิดในบริเวณที่ใกล้กันมากอ่ะก็คือบอกว่าเป็นบริเวณเดียวกันก็คงจะไม่ผิดอะไรนะครับเพราะนั้นในลักษณะนี้เนี่ยมันมีการถ่ายโอนเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นภายในโลหะเรียบร้อยหมายถึงว่าคือทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลยนะครับมันเกิดขึ้นในที่ใกล้ๆกันด้วยนะครับทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดปฏิกิริยาเสร็จสรรพเกิดก๊าซไฮโดรเจนขึ้นมาเสร็จสรรพแต่ว่าเราไม่สามารถจะไปแย่ง trap พลังงานของการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนออกมาได้นะเพราะว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยภายในวัสดุเรียบร้อยครบถ้วนกันหมดเลยนะครับทีนี้มันก็เลยมีเทคนิคที่ว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากที่จะคล้ายๆว่าดึงพลังงานของการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนก็คือกระแสไฟฟ้าออกมาใช้เนี่ยเราจะต้องมีการคล้ายๆว่าแยกส่วนว่าให้แอโนดมันเกิดตรงนี้ทางซ้ายแล้วให้แคโทดมันเกิดทางขวาแล้วเราก็สามารถที่จะให้อิเล็กตรอนมันวิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านอย่างเช่นเส้นลวดของเราได้แล้วเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ตรงเนี้ยนะครับ tap เข้าไปแล้วก็ใช้กระแสไฟฟ้าตรงเนี้ยไปทำงานให้เราได้พูดง่ายๆนะครับนะมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียที่ว่ามันจะต้องมีการแยกนะครับในส่วนของแอโนดกับแคโทดออกมาให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอันเนี้ยก็เลยเป็นไอเดียของสิ่งที่เรียกว่า galvanic cell